แต่ว่ามือนี้เอาสิบเอ็ดคนเป็นอย่างวตีคะแนนคนที่สิบทอกันพี่น้องครับคนที่จะได้ไปต่อมีทั้งหมดสิบเอ็ดคนบนเวที หมอลำอลังการโชว์ครับ คนแรก ที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ ได้แก่ คนแรกที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ คุณพิษณุ อ่อนน้อยครับ ออกมาข้างหน้าเลย ออกมายืนข้างหน้าข้างล่างก็ได้อ้ายมามีสิบเอ็ดคนเด้ รุ่นครับบอ คนที่สองที่จะได้เป็นศิลปินประดับวงการหมอลำบนเวทีหมอลำอลังการโชว์คนที่สองได้แก่ คุณ ลุงรัตนา สุนวาปีครับ แม่นบอผมอ่านนามสกุลถือบอ <laughs> ครับ ป้าดพี่น้องครับมาคือกดดันแท้อยู่ทั้งห้านนี่มา เข้ามาหาศิลปินประดับวงการหมอลำคนที่สามที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ได้แก่ ดนตรีข่อยไปยังไง คุณอัครพล จันนามวงศ์ครับ แต่ล่ะมามาแต่งตัวรอเถอะวะ นะครับมา เรามาหาคนที่สี่ที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ได้แก่ คุณพุทธิพงษ์แพงโสดาครับ เขาได้จากคนแล้วเขาได้สี่คนแล้วพี่น้องครับ กองเสื้อข้างล่างกับรุ่นคักรุ่นแน่มาพี่น้องครับศิลปินที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ได้แก่ คุณนิธินาถสารวันครับ ปาด ปาด เอี้ย เจ้ามาตะบานไหนเนี่ย
อ๋อมาแต่บ้านปุลูค่ะ
อำเภอใด
ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน
โออยู่อุดรนี่
จ้า
ปีนี้ได้จะขวบแล้ว
ยายบอกอายุถอกขอย่านเจ้าหนาว
บอกให้ข่อยหนาวเนี่ยตอนนี้เฮียข่อยกำลังย่อยตัวเนี่ย
หก
ลักหกคืน ปาดสิมาเป็นแดนเซอร์นำบ่เนี่ยปกติแล้วเพิ่นร้องเพลงเปล่าว่าเป็นศิลปินต้องได้เต้นพร้อมเด้เจ้าเต้นได้บ่
ถ้าว่านกบ่ได้เต้นก็สิเต้นค่ะ
ขอยานได้แบกถังออกซิเจนขึ้นมาเต้นน้ำอยู่ มาเข้าได้หาคนแล้วพี่น้องครับ เรามาค้นหาศิลปินคนที่หกที่จะประดับวงการหมอลำบนเวทีหมอลำอลังการโชว์ครับ คนที่หก ได้แก่ คุณมันทิตา วรฤทธิ์ครับ ปาดอันนี้ใส่สุดนางเอกมาเลย ได้หกคนแล้วพี่น้องครับทั้งหมดจะได้สิบเอ็ดคนนะครับเพราะว่า คะแนนที่สิบทอกันก็เลยได้สิเอาสิบเอ็ดคนที่จะได้ไปต่อนะครับพอได้หกคนแล้วคนที่เจ็ดจะเป็นใคร ได้แก่คุณจันพิมพ์นามมนตรีครับ โอ้กองเสียหลายแต่ว่าผู้นี้แหม่ ปาดใส่สุดงามมาเลยเอาอีลายางลงไปแล้วเอามาเดียหมุนมาเดียหมุน อ้วน <laughs> เอาพี่น้องครับเขาได้เจ็ดคนแล้ว ศิลปินคนต่อไปที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ สิบปั่นดินให้เป็นดาวประดับวงการหมอลำคนที่แปด ได้แก่ ได้แก่คุณ ไกลภพอ่อนสมบัติครับ เอาอ่ายจะบ่ดีใจจักเม็ดเลยติหือแนวใด เจ้าคือยางลงตั้งแต่ให้ข่อยถามความรู้สึกแน่เพราะแต่ข่อยประกาศซื้อเจ้านี่เจ้าบ่ดีใจจักน้อยเลยติเจ้าก็เฮ็ดนาจังสัน
ดีใจอยู่ครับมันตื่นเต้นครับผม
โอ้นี่เอานี่ตีนาตื่นเต้นแต่เนี่ยเอาเจ้าเฮ็ดนาตื่นเต้นให้พี่น้องเขาเบิ่งดูเอา เอา เอาหนาเสียใจบัดเนี่ย เอานาดีใจที่สุดในโลกคือจังได้ของขวัญที่มีค่าที่สุดเอาดีใจ โอ้ยคำเก่าละ ขอบคุณนะครับพี่น้องครับพ่อได้จะคนแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดคนแล้ว มาพี่น้องครับ ศิลปินคนต่อไปที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ได้แก่ ได้แก่คุณอารยาจันพิมูลครับ ได้เก้าคนแล้วเนาะ ปกติแล้วเขาจะเอาแค่สิบคนแต่ว่ามือนี้เขาได้สิบเอ็ดคนพี่น้องครับเนื่องจาก คนที่สิบมีคะแนนทอกัน มือนี้เอาสิบเอ็ดคนนะครับ คนที่สิบ ที่จะได้ไปต่อกับหมอลำอลังการโชว์ เขามาหาศิลปินคนที่สิบสิเป็นไผ คนที่สิบได้แก่ คุณพรพิมลศรีล้านหาครับ ยังบ่เบิร์ดได้สิบคนแล้วปกติเขาเสียแค่นี้แต่ว่าคะแนนที่สิบนี่ตีทอกันกันเขาก็เลยต้องมีอีกผู้หนึ่งคนสุดท้ายอ้ายยับเข้ามาลงลงมาข้างล่าง มาพี่น้องครับ คนที่สิบเอ็ด ได้แก่ คนที่สิบเอ็ดได้แก่คุณพันนการทางชัยภูมิครับ ได้แล้วครบแล้วสิบเอ็ดคน สำหรับคนที่บ่มีรายชื่อบ่ให้เสียใจเด้ บ่ให้เสียใจนะครับมาพี่ใหญ่ มาปลอบใจผู้ที่บ่ได้ แน่แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ได้ไปต่อ มาเร็วๆนะครับพี่น้องปรบมือให้บอดใหญ่แน่
เอาครับก็เคารพการตัดสินของคณะกรรมการ ทุกท่านนะครับ
พิมพ์ใหญ่ออกมาพูดหน้านะครับ
โอ้ย ใส่เกือบว่าเหมาะสมได้เลยนี่ ครับ ครับโอ้ยมายืนไก่ผัวไม่เยนูบ่ได้ได้ข่อยนี่ ครับกะเคารพการตัดสินใจของคณะกรรมการนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าผลมติออกมาแล้วเราก็น้อมรับ นะครับตามผลกติกาของคะแนนนะครับเนาะนะครับก็ให้กำลังใจ ผู้ที่ บ่ได้ไปต่อแต่ว่ากับยังมีโอกาสอยู่ครับคันผู้ใดอยากเป็นแดนเซอร์นะครับหรือว่าอยากเดินต่อหัวหน้านกก็บอกตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่าถ้าท่านใดที่อยากจะเป็นแดนเซอร์เราก็ยังมีโอกาสให้เหมือนเดิมนะครับบางเทื่อเอ่อเห็นแล้วเต้นแดนเซอร์ไปมากเขาหูเขาตาหลายๆผู้หลายคนก็ได้มีโอกาสเต้ยได้มีโอกาสร้องได้มีโอกาสร่ำคือเก่าเลยครับ
ครับ แม่ ครับ
ครับกะเดี๋ยวค่อยคุยกันในกลุ่มไลน์ของพวกเราเนาะนะครับแต่วันนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ารอบนะครับไม่ใช่สุภาพเจ้าคือแน่นอนใช่ปะ
ไอ้ไอ้ไง
เออเอา กำลังใจ
ไอ้ไงครับ
ครับ
คือนกเสียดายมากเลยทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมายเลขนะครับบอกตรงๆ ถ้าเกิดว่าน้องๆมีความสามารถนะครับ ยอมรับได้ว่าฉันเต้นเป็นอยากมาเต้นนะครับ อยากมาเต้นเราค่อยๆพัฒนาเรียนรู้กับหัวหน้านกบแน่ว่าปีนี้เขาอาจจะมีโชว์กับน้องๆทุกคนก็เป็นไปได้
ถูกต้องครับนก
หรือว่าไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อยากมาเรียนรู้กับหมอลำอลังการโชว์ก็ยินดีต้อนรับ มีหลายนาทีครับ คือวันหนึ่งหมอลำไม่ได้มีแค่หน้าที่ร้องลำนะครับร้องลำมันได้บ่กี่บาทดอก เต้นบวกร้อง เต้นบวกร้องบวกลำ เต้นบวกร้องบวกลำกลางเต็นท์เต้นบวกร้องบวกลำ costume
ครับ
บางที costume ค่าตัว สามพัน ก็มีนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
แรงไหม แรงไหม จริงไหม
จริง
ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ การทำงานนะครับ เหตุงานโรงงานอาจสีมือละสามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเรารู้อยู่แล้ว แต่การทำงานในวงการหมอลำมันมีหลายอย่างมากๆ แต่พี่นกยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ไม่ว่าจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบ ถ้ายินดีได้ในการฝึกฝนของตัวเองมาขึ้นเสิร์ฟเต้ยอย่างเดียวไม่ได้โชว์ มาเตยมาใส่สุดเผ็ดล่ำถ้ายอมรับได้ก็มานะครับ เราไม่ทิ้งใครเลย แต่มันมีรายชื่อหนึ่งที่เข้ามานะครับ บอสนุแกหมายไว้ ตั้งแต่วันแรกเลย น้องทราย
อืม
น้องทรายครับ เสียงปรบมือน้องทรายครับ
ใช่
ลงมาลูก ลงมา
อ่ะวันนี้
เออ อันนี้คือถือว่าเป็นรางวัลขวัญใจมหาชน ที่ทุกคนเรียกร้องเยอะมากนะครับ กำลังสิให้ก็ได้ยิ้มจอย อ่า โอเคนะครับ
ครับนกคือน้องทรายนี่จากเพจของสัญชัยทอล์กนี่ยอดวิวเกือบทะลุ สองล้านวิวปรบมือให้น้องทรายนะครับ เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ
โอเคครับ คือเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน ขอให้ตั้งใจนะครับ ต่อไปนี้สีเขาสู้เส้นทางของศิลปินแล้วนะครับ ขอให้เดินไปด้วยกันถึงฝั่งฝันทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสนกนะครับ
ครับ เรียนเชิญบอสนกด้านบนเวทีและก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้บอสนกจะมอบ สินน้ำใจเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าตอบแทนน้ำมันรถค่าน้ำมันรถมาหากัน
ครับ
ครับ มีรางวัลน้ำใจมอบให้ทุกท่านเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับพี่สัญชัยอาจารย์ภูศรีวิไลแล้วก็แม่พัชราพี่ออสบุญชรินด้านบนเวทีนะครับ
ครับ
เรียนเชิญนะครับผม
ผู้บ่ใดก็บ่ให้เสียใจ ต้องเข้าใจว่าหมอลำโมมันมีหลากหลายตำแหน่งอาจเขาอาจจะบ่ได้โชว์หน้าเวทีแต่ว่าเขาออกยางน้ำนางเอกออกมาเตยใส่สูทเพชรออกมาเสิร์ฟก็ได้เด้ก็บ่อยากให้เมียบ้านจากคนมาได้มาแล้วก็อยากอยู่น้ำกันเบิดทุกคนนะครับ ทุกคนเลยนะครับ มา
มาน้องลงมาด้วยกันทั้งหมดทุกคนมาครับ
มาลามา
ครับมาหลามา
ยืนสั้นนี่ก็ได้ครับ ยืนสั้นนี่ก็ได้ เออสูงๆในจังหน่อยจะได้เลี้ยวเห็น
คือถ้าจะไปต่อก็ทักไลน์หาพี่เลยนะครับไม่ว่ากันไม่เป็นไรเข้าใจกันนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็เรียนเชิญบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดครับมอบเอ่อเป็นของที่ระลึกเป็น gift voucher นะฮะ
ครับ
เอาปุ๋ยไปว่านบ่เอาปุ๋ยบ่โอเคครับเอามาเอาให้หัวหน้านกมอบก่อนก็ได้มาโอ้คุณเอมมี่ครับสาวสวยครับผมหัวหน้านกมอบค่าน้ำมันท่านละ หนึ่งพัน บาทครับผมหัวหน้านกนะครับ
พี่น้องปรบมือให้แน่ครับ สินนำใจให้พี่น้องเฮาผู้มาออดิชั่นนะครับ
เอ่อ
ผู้มีความฝันแบกความฝันมาตาบานนะครับ เพื่อจะมาฝากไว้กับหมอลำอลังการโชว์นะครับ แล้วก็ยินดีกับผู้ที่ได้ไปต่อนะครับ ผู้ที่บ่ได้ไปต่อกับบ่เห็นเมื่อบานได้ให้อยู่นี่
ออดิชั่นคือกันบ่นี่
เออ
บ่ ครับนี่คือ
ครับ
ว่านำใจเนาะครับเนาะนะครับอืมครับครับโอ้นี่มาแล้วครับนี่
ครับ ครับ
โอ ที ครับนี่เป็นผู้สปอนเซอร์ของ หมอลำเสียงวิหกนะครับมอบให้ทุกท่านนะครับ
ครับ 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 ที่พี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับหมอลำอลังการโชว์ศิลปินบ่ได้มีแค่นี้ยังมีอีกหลากหลายเด้พี่ใหญ่ครับอันนี้เขามาบ่ทันได้เบิร์ดนะครับบนเวทีนี่ผู้เขารอบออดิชั่นพี่น้องก็เห็นหน้าตาแล้วศิลปินนางเอกศิลปินพระเอกพี่น้องก็เห็นแล้วเป็นบางส่วนนะครับก็ยังมีอีกที่กำลังจะเปิดตัวภายในเร็วๆนี้พี่น้องครับพี่น้องติดตามหมอลำอลังการโชว์ไว้เด้อมีการมีงานกินหอดหมอลำอลังการโชว์นะครับโทรหาบอลโนบอลโนได้คือเก่า
ไว้ ครับผม อามอบเลยครับ ทางในเป็นยังนะเป็นปุ๋ยบ่ ปุ๋ยตาลุงอรุณครับปุ๋ยเคมีสูตรพิเศษนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับขอบคุณอาจารย์ภูศรีวิไล
ครับ
ครับขอบคุณพี่สัญชัยครับสัญชัยทอล์กเจ้าของเพจกูรูหมอลำชื่อดัง
ครับ
ผู้ก่อตั้งหนึ่งในผู้ก่อตั้งหมอลำแฟนคลับ ดอทคอม
ครับ
ขอบคุณแม่พัชราเพชรล้ำครับบรมครูผู้อาวุโสของหมอลำเสียงวิหกพ่อออสบุญชลินแล้วก็หัวหน้านกพงศกรนะครับ
ครับขอบคุณถึงชาแนลถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงส่งตรงหาพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านพร้อมนะครับ
ครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ครับคนสร้างบ้านอุดรขอบคุณเซโลเน็ตขอบคุณบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่ ร่วมเบื้องแย่งไปน้ำกันนะครับ
มาได้ครบไป เอานะครับ ขอบคุณนะครับว่าให้เมื่อบ้านเด้อให้อยู่น้ำกันคือเก่า <laughs> ไว้เมื่อจะคน
บัดนี้ว่างของสกอนถ่ายรูปหรือเปล่าครับถ้าถ่ายรูปก็ว่างของสกอนเฮามีเตยล่ากับพี่น้องได้มือนี้นะครับ
มาถ่ายภาพก่อน นะครับ ครับ
มีเตยล่าครับมีเตยล่าครับ
มา ร่วมถ่ายภาพก่อนนะครับกับคณะกรรมการ
อ้าวดนตรีคือแม่ลอยอาจารย์ครับพระเอกไอออนกลวัฒน์ผ้าพี่น้องเตยล่ามวลมวลน้ำกันครับ
มาเตยเงี้ยวๆสาวเงี้ยว